ล็อกยึดข้างบนไว้นะคะ
เพื่อนๆค่ะ เราก็จะได้ไม้แขวนเสื้อทำเป็นโครงให้กับเดฟแบบนี้
จะเป็นสี่มุมแบบนี้นะคะสี่มุมแบบนี้สวยน่ารักเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ เราจะมาทำค้างให้เดฟกันเพิ่มเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาแตกออกมาเยอะมากอีกแล้วนะคะ แตกออกมาเยอะมากอีกแล้วค่ะ เราจะทำซุ้มให้เขาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย เราก็ใช้ไม้แขวนเสื้อเก่าเหมือนเดิมนะคะ และเราก็ดึงตรงก้นไม้แขวนเสื้ออันนี้นะคะ ดึงตรงก้นไม้แขวนเสื้อแบบนี้ ให้เป็นลักษณะเดียวกันกับที่เรามีไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็คลี่คลี่คลี่ตรงตะของอตรงนี้นะคะ คลี่ให้ตรงนะคะ เพื่อที่เราจะปักไว้ในกระถางได้นะคะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาวางตรงสลับมุมกันนะคะ ให้เป็นสี่ด้านนะคะ อันนี้เราเป็นด้านเดียวนะคะ ด้านหน้าด้านเดียวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ติดดอกไม้ไว้ เดี๋ยวเราจะเอา ไม้แขวนเสื้อของเรานะคะ ใส่ไว้อีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อให้เป็นสี่มุมแล้วก็จับหางยาวๆของเขาเลยนะคะ ขึ้นไปอยู่บนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ เราก็ใช้การเสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบ ไม้แขวนเสื้อที่เราทำอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วเราก็กดเขาอยู่ใต้ใต้วงในแบบนี้นะคะ กดอยู่ใต้วงในแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาคลิปล็อกหรือว่าเอาลวดเส้นเล็กๆก็ได้นะคะ มัดเขาไว้นะคะ เราเอาคลิปล็อกก็ได้นะคะ ถ้าใครมีคลิปล็อกสะดวกสะดวกนะคะ เราก็ล็อกเขาไว้เลยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็จับหางเขาเลยนะคะ จับหางเขามัด มัดขึ้นกับโครงไม้แขวนเสื้อที่เรา ดัดเข้าไปไว้ในขวดเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ จับหางเขาพันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จับหางเขาพันแล้วก็เอาลวดมัดไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไหลตามลวดนะคะ รากเขาก็จะยึดที่ลวดไม้แขวนเสื้อของเรานะคะ ไม่ต้องมัดแน่นมากนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาฝั่งนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขายาวยาวเยอะแล้วนะคะ ยาวเยอะแล้วค่ะ เราก็มัดแบบนี้นะ จับจับทรงเขาได้เลยนะคะ จับทรงเขาได้ค่ะ เพื่อให้เขา อยู่ในโครงไม้แขวนเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หางเขาก็ยาวมากแล้วแหละค่ะ เราก็เลยต้องมาแต่งเพิ่มเลยนะคะ ตอนนี้มาแต่งเพิ่ม นี่นะคะ แล้วก็หางเก่าแล้วก็สามารถเก็บเพิ่มได้นะคะ เก็บเพิ่ม ให้เขาขึ้นที่เดิมได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็เก็บหางเขามาเพิ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ หางยาวๆแบบนี้นะคะ เก็บมาเลยค่ะ หางยาวๆเราก็เก็บมาขึ้นขึ้นโครงแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราเก็บหางยาวๆของเขานะคะ เราก็จะได้ไม้แขวนเสื้อที่ทำซุ้มให้เขาแบบนี้นะคะ เป็นสี่มุมแล้วนะคะ ตอนแรกเรามีอยู่แค่สองมุมนะคะ ตอนนี้เป็นสี่มุมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหางเขาก็จะยาวขึ้นมาอีก แล้วก็เอามาปกคลุมนะคะ ก็จะเป็นซุ้มเป็นซุ้มกลมๆอยู่บนขวดแบบนี้นะคะ ค่ะเราใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่แหละค่ะ เราสามารถใช้ขวดน้ำมาปลูกเดฟก็ได้ แล้วก็ใช้ไม้แขวนเสื้อเก่าๆนะคะ ที่เหลือใช้มาทำเป็นซุ้มให้เขาได้เลยค่ะ ก็จะได้ซุ้มเดฟสวยๆน่ารักแบบนี้อีกหนึ่งมุมไว้แต่งสวยเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยนะคะ ไม้แขวนเสื้อเก่าๆเราก็อย่าทิ้งนะคะ เราก็เอามาทำแบบนี้ค่ะ ก็ง่ายแล้วก็สวยแล้วก็สะดวกเลยแหละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ